สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่คู่หูครับ CAT อี เอส ห้าสามสาม อี รถบด สั่นสะเทือนครับเจอกับมอเตอร์เกรด มอเตอร์เกรดเดอร์ CAT หนึ่งร้อยสี่สิบ เค วี เอช พี เก้าสิบ งานขยายถนน สี่เลนครับเข้าเมืองบุรีรัมย์ ผ่านมาก็เลยจัดให้หน่อยครับ อาจจะส่งไกลพี่น้องยังวิ่งตามไม่ได้ ช่วงล่างชาติเจริญทรัพย์ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ ต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่ ต้องเปลี่ยนตัวเดินใหม่พี่น้อง แล้วก็ roller carrier น่าจะกลับมาวิ่งได้อีก โอ้ โอ้ซีรีส์เจ็ดครับ แบกซูเปอร์เอ็กไปพี่น้องโอ้ รถก่อนนี่ครับเดี๋ยวดูผลงาน ขยายสี่เลนก็จากอำเภอประโคนชัยเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ มาแล้วครับพี่น้อง รถบดสั่นสะเทือน แบบล้อยางกับ ล้อเหล็กนะครับ เออ ลมก็แรงช่วงนี้ แล้วก็มอเตอร์เกรด ตามหลังมา นี่ครับดู ข้าวแถวบุรีรัมย์พี่น้องเขียวขจี อีกสามเดือนน่าจะได้เกี่ยวครับ ได้ดูรถเกี่ยวอีกเดี๋ยววิ่งตามให้ดูพี่น้องจัดหนัก โอ้ มาตรงนี้สะเทือนไข่แล้วครับ <laughs> SAKAI น้อง SAKAI ยกให้เขาแล้วครับรถบดล้อยางนี่ อ่าถอยหลังกลับคืนครับ SAKAI ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ หจกไบโอ ไบโอพลังไทย นี่ครับดูท้องนา โอ้แรงกดเยอะครับ ยืนห่างห้าเมตรหกเมตรนี่ยัง ใครนี่สั่นเลยนะพี่น้อง ยอมรับว่า กดดีมากครับแรงกดของเขา อ่ะ ร้อยสี่สิบเค อยู่นู่นครับ เดี๋ยวให้ดูวิวครับพี่น้องวิว บรรยากาศท้องทุ่งนาแถวบุรีรัมย์ นี่ครับ เขียวขจีเป็นแสนแสนไร่ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกา ก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวกันนะครับ นี่ครับขยายถนน โอ้ พี่น้องที่อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับนี่คือเมืองบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ซิตี้ ตรงนี้ภาคอีสานนี่ทำนากันครับ เขาหว่านเอาพี่น้องหว่านเอา ฝนก็ตกประปรายครับ บางทีก็ตกหนักบางทีก็ตกเบา บางทีก็แล้ง นี่ครับ สองฝั่งทางนี่เขียวขจี รถก็จะวิ่งไปวิ่งมา โอ้ นี่นะครับ อี จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ เออ มา ลมพัดแรงมากเดี๋ยวรอดูครับว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เค จะมาอีกไหม ร้อยสี่สิบ เค ครับ ตั้งลำได้ก็จัดเลยครับ ต้องเร่งเพราะว่าแดดออกนะครับ แดดออกก็ต้องเร่งงานหน่อย เพื่อจะได้เสร็จ สี่เลนก็จะทำยากช่วงหน้าฝน ดูความแรงของใบมีดนะครับ เออ เครื่องยนต์ไม่มีควันครับ หกสูบ เอ๊ะ น่าจะร้อยเก้าสิบแรงม้านะ เพราะว่า วี เอส พี ร้อยเก้าสิบ ไปกลับหลังหันแล้วครับ รถบดสั่นสะเทือนครับ บดอัดขนาดนี้บางทีถนนยังยุบได้ครับยัง ก็ยังงงอยู่นะ <laughs> ตัวนี้น่าจะรุ่น SAKAI คันนี้น่าจะอายุเยอะครับ อ่ะ มาแพ็คคู่แล้วพี่น้อง ไม่ออกครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ